ลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตา ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะครับ เดือนที่ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาราศีมังกรอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ที่ดาวอาทิตย์จะย้ายมาทับลัคนาราศีมังกรประมาณนะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก มั้ง กลางกลางเดือนมกราคมนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ก็จะขยับย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวพฤหัสยังคงโยกหน้าลัคนาราศีมังกรอยู่ ดาวพฤหัสที่โยกหน้าลัคนาราศีมังกรนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือ ช่วงประมาณช่วงประมาณกลางกลางเดือนมกราคม ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับลัคนาราศีมังกร อาทิตย์กับพฤหัสจึงโยกกัน นะครับ ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการสนับสนุนผลักดันอุ้มชูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี เป็นการผลักดันอยู่บนบริบทที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับ จะคิดจะทำอะไรก็ตามจะมีความสำเร็จในหลากหลายประการทีเดียว อย่างไรก็ดีดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในเรือนวินาศชาวมังกรระวังเรื่องคำพูด การเจรจาเรื่องเอกสารสักนิดหนึ่งนะครับ คำคำพูดหรือการเจรจาที่อ่านได้จากดาวพุธตรงนี้ นะครับ ซึ่งมันอยู่ในเรือนวินาศตรงเนี้ยพุธเนี่ย องศาก็เดินรวนเร กวนซ้ายกวนขวาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ทำให้ชาวมังกรต้องระมัดระวังการพูดหรือการเจรจาให้ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางคำพูดโดยตรง หรือสื่อสารทางตัวอักษรหรือว่าโลกโซเชียล อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตนพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปเกี่ยวข้อง และพยายามอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือออกความเห็นอะไรมากมายนัก โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง นะครับ เพราะว่าบางทีพูดเป็นวินาศเนี่ยเจรจาอะไรไม่เข้าหูคนเนี่ยอาจทำให้ผิดใจกันได้นะ แต่อย่างไรก็ตามซินแสหมิงอย่างที่อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าดาวพฤหัสโยกกับดาวอาทิตย์เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดีมาก วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าวันที่หกถึงวันที่สิบเป็นช่วงจังหวะที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดาวอาทิตย์ที่มาทับลักษณ์นั้นก็จะแปลความหมายถึงการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ด้วยก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วก็จะมีความจุกจิกหงุดหงิดใจนิดนึงในช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าในเรื่องของงานนะครับแล้วก็จะ happy ขึ้นในช่วง สิบหกถึงยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบ นั้น happy ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องการงานมีความสำเร็จในหลากหลายประการเข้ามานะครับแล้วก็จะมีโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินด้วยในวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้านั้นนะครับมีเรื่องราวของความรักเข้ามาสัมพันธ์กับดวงชะตาจะบอกว่าดีมันก็ไม่เชิงจะบอกว่าไม่ดีมันก็ไม่ใช่มันคล้ายๆกับความคิดคำนึงถึงใครคนหนึ่งซึ่งเราชอบหรือเราความมีความรู้สึกปรารถนาดีมีไมตรีที่ดีอยู่หรือการรอคอยการติดต่อกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งด้วยรอบวงโคจรของดาวศุกร์ที่ไปนำหน้าลัคนาตรงนี้มันทำให้เรามีความรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกดีด้วยหรือเขารู้สึกดีกับเราเรารู้สึกดีกับเขานะครับแต่ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาตรงนี้เป็นไปได้ว่านะครับความรักจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา และพอวันที่ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นการงานก็จะดีมากมีความสำเร็จอย่างมากๆในช่วงปลายๆเดือนมกราคมนะครับ จะว่าไปแล้วในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่คล่องตัวดีมากเพราะดาวศุกร์นั้น ได้โคจรนะครับมาอยู่ในเรือนการเงินศุกร์มาจากเรือนการงานดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในเรือนการเงิน นะครับอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางก็เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนในเรื่องของความรักนั้นผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าดวงความรักในเดือนมกราคมดีกว่าช่วงที่ผ่านมาคือช่วงพฤศจิกาธันวาแต่ดีอยู่ในบริบทที่เรียกว่าเราไม่มีเรื่องที่ต้องทุกข์ใจหรือจุกจิกใจอะไรกับมันมากนักนะครับใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วถ้าเกิดมีปากเสียงหรือขัดแย้งกันก็น่าจะมีการพูดคุยกันในทางที่ดีขึ้นส่วนใครที่กำลังดูดูกันอยู่คบหากันอยู่ก็น่าจะมีการพูดคุยหรือสื่อสารกันในทางที่ดี ส่วนคนที่ยังโสดนั้นนะครับอันนี้ผมติงอย่างหนึ่งระวังคนที่ยังโสดระวังจะไปแอบรักแอบชอบคนมีเจ้าของเข้าก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีไปก่อนครับสวัสดีครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ไอ ดี นะครับ Master หมิง หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ